เคยจินตนาการไหมครับว่าถ้าเราได้บินอยู่เหนือดาวพลูโต ดาวเคราะห์แคระอันไกลโพ้น เราจะได้เห็นอะไรบ้าง ยานอวกาศลำหนึ่งได้ทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงแล้วครับ นั่นก็คือยานนิวฮอไรซัน ในเดือนกรกฎาคมปี 2015 ยานลำนี้ได้พุ่งผ่านดาวพลูโตด้วยความเร็วกว่า 80,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาพถ่ายจากการเดินทางสุดพิเศษนี้ได้ถูกปรับแต่งสี ปรับขนาด และนำมารวมกันเป็นวิดีโอ Time Lapse เหมือนเรากำลังบินสำรวจไปพร้อมๆกับยานครับ การเดินทางเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงรุ่งอรุณที่สาดส่องกระทบภูเขาสีสันแปลกตา ที่น่าจะเป็นไนโตรเจนที่กลายเป็นน้ำแข็ง ส่วนทางขวาก็จะเห็นพื้นที่ราบกว้าง ส่วนใหญ่เป็นไนโตรเจนแข็งที่แยกออกเป็นรูปทรงหลายเหลี่ยมแปลกๆ ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดจากการปะทุขึ้นมาจากภายในของดาวพลูโตที่ค่อนข้างอบอุ่นครับ หลุมอุกกาบาตและภูเขาน้ำแข็งเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปเบื้องล่างครับ วิดีโอจะค่อยๆมืดและจบลงเหนือภูมิประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นสันเขาที่สูงถึง 500 เมตร คั่นด้วยช่องว่างขนาดใหญ่เป็นกิโลเมตร น่าเสียดายที่ยานนิวฮอไรซันมีโมเมนตัมมากเกินกว่าที่จะกลับมายังดาวพลูโตได้แล้วครับ และตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าออกไปนอกระบบสุริยะของเราครับ